ครับสำหรับตัวเลขนะครับที่หลวงปู่ให้นะครับเลขทักษะประจำวันนะครับ ถ้าให้แอดจับ เป็นคู่ให้นะครับแอดจะจับได้ตามนี้นะครับ ตัวเลขที่หลวงปู่ให้ก็มี1 8 5 2 9 6 3ส่วน ถ้าจับคู่นะครับหลวงปู่ไม่ได้จับให้
อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่อง คนเมืองพุทธ
สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่อง ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้แอดอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโญโนนไพลบ้านข่อย อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับที่อยากจะ ได้เลขสูตรของ หลวงปู่นะครับก็ จะมาตามให้นะครับ เมื่อสักครู่แอดขึ้นข้างไปข้างบนแล้วนะครับแต่ว่าหลวงปู่ไม่สบายนะครับปวดฟันนะครับท่านไม่พูดนะครับท่านไม่พูดอะไรเลยนะครับแต่ยังไงก็เดี๋ยวจะลองขอ เลขกำลังวันเนาะเลข ทักษะประจำวันให้กับ FC แฟนช่องนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปอีกรอบนะครับว่าท่านจะว่ายังไงเพราะว่าขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วท่านยังไม่พูดอะไรนะครับเพราะว่าปวดฟันนะครับท่านไม่สบายนะครับ ก็ ไปติดตามกันนะครับว่า จะได้เลข ทักษะประจำวันไหมนะครับซึ่ง FC หลายๆท่านที่ ให้มาตามให้นะครับแอดก็มาแล้ว นะครับแต่จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะครับ ครับก็ได้อยู่นะครับได้มาแล้วนะครับตัวเลข ทักษะประจำวันนะครับซึ่ง งวดที่จะถึงคือวันที่1 พฤศจิกายน 2563นะครับ ก็ หลวงปู่เขียนให้แล้วนะครับตัวเลขแต่ว่า ต้องไปจับคู่เอานะครับตัวเลขก็มีตามนี้นะครับ ท่านวันนี้ท่านไม่พูดนะครับท่านปวดฟันนะครับ แต่ท่านก็ยังให้นะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นเลข ทักษะประจำวันนะครับ มี1มี8มี5มี2แล้วก็9นะครับ แล้วในวงกลมนี่6 3นะครับก็ลองจับคู่ดูนะครับอันนี้เป็นเลขทักษะประจำวันนะครับ ที่สถานธรรม พรหมปัญโญโนนไพลนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับแล้วก็ลองจับคู่ดู คือตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะเดี๋ยว ก่อนที่หวยจะออกแอดก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แอดก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ หลวงปู่น่าจะหายปวดฟันแล้วนะครับมาตอนนั้น แต่วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน ครับสำหรับตัวเลขนะครับที่หลวงปู่ให้นะครับเลขทักษะประจำวันนะครับ ถ้าให้แอดจับ เป็นคู่ให้นะครับแอดจะจับได้ตามนี้นะครับ ตัวเลขที่หลวงปู่ให้ก็มี 1 8 5 2 9 6 3 ส่วน ถ้าจับคู่นะครับหลวงปู่ไม่ได้จับให้นะครับก็อันนี้แอดจับให้นะครับ ได้ตามนี้นะครับคือ 1 8 8 5 5 2 9 6 6 3 ส่วน 3 ตัวก็เป็น 1 5 8 8 5 2 9 6 3 นะครับก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ ถ้าท่าน FC ท่านใดนะครับที่จะจับคู่ดูอีกทีก็ลองจับดูนะครับแต่แอดจับได้ตามนี้นะครับ พอดีตอนนี้อยู่ที่ บนศาลาเนาะหลวงปู่ไม่สบายนะครับปวดฟันเดี๋ยวพอดีแอดเหลือบไปเจอ บาตรน้ำมนต์พอดีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในบาตรน้ำมนต์ด้วยนะครับว่าอาจจะมีตัวเลขนะครับ นี่นะครับบาตรน้ำมนต์นะครับที่ สถานธรรมพรหมปัญโญโนนไพล นะครับ เห็นเป็นตัวเลขไหม ก็ ถ้าให้แอดบอกก็น่าจะเป็น6หรือเป็นเลข9นะครับ เลข1 FC ที่ดูก็ดูนะครับว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ มันถ่ายไม่ค่อยถนัดนะครับ แสงสะท้อนนิดนึง ครับก็ โอเคนะครับครับก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าทางช่องของเรานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับ จะถูกจะไม่ถูกนั้น ก็ไม่สามารถยืนยันฟันธงนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ